แน่ๆว่าแล้วว่าแล้ว
โอ้นั่นแหละเออ แต่มันคือเรื่องจริงใช่ไหม มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องอะไรคะ
เรื่องที่เรามีแฟนใหม่แล้ว
อย่ายังไม่ใช้คำว่าแฟนหรอก เออเขาก็เขาก็เพิ่งคือนิวรู้จักคนที่มาจีบพี่อุ้มเขาก็เข้าทางนิว
โอ้
เออ เหมือนเคยเจอตามงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็แบบจีบได้ไหม นิวก็บอกเออก็เอาสิก็ถ้าชอบก็จีบถ้าแต่ติดไม่ติดไม่รู้นะ ก็แบบเออลองไปคุยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆพอเขามาทางเราแล้วเราต้องไปบอกพี่สาวเรายังไงบ้าง
ไม่บอกเลย ก็คือคุยกับพี่อุ้มตั้งแต่แรกแล้วว่าใช้ชีวิตโสดเต็มที่เลยนะ อย่าปิดกั้นตัวเอง เดี๋ยวฉันจะพาไปโรงเรียนคอร์ส
เออ
<laughs> นี่ก็พาไปเรียนแล้วนะโรงเรียนคอร์สแต่ว่าได้ได้คนคุยก่อนไปเรียนอีกก็เออสงสัยไม่จำเป็นแล้วมั้ง
ยังไงอ่ะ เออไม่แล้วคนที่เขามาคุยทำไมเขาถึงมา ถามเรา
ค่ะ
หรือมาเช็คว่าพี่อุ้มโสดจริงไหมหรือว่า
เขามาเขาเจอนิวก่อน แล้วเขาก็เห็นว่านิวเป็นน้องสาวพี่อุ้มไงเขาก็เลยมาถามว่าแบบโสดไหมคุยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน part ของน้องสาวต้องมีช่วยสแกนยังไงบ้าง
หืมคนนี้คือแบบตัวท็อป
ท็อปยังไงท็อปยังไงท็อปในด้านไหน
ด้านไหนดีอะ ทุกด้าน
อ่ะอ่ะอ่ะที่นิวรู้สึกรู้จักเขามานิวรู้สึกว่าเขาเป็นยังไง
เออเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่มากเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเป็นคนน่ารัก คุยสนุกทำงานเก่งก็คือก็คือตัวท็อปอะ
ครบจริงๆนะ
ก็คือครบสำหรับนิวรู้สึกว่าพี่เขาครบแล้วเขาว่าเข้าแบบมาเจอนิวเจอแบบที่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็แบบเอ้ยโอเคกับเขาแล้วที่สำคัญเลยคือพี่อุ้มกลับมายิ้มได้อีกครั้งเพราะเขาอืมจริงๆ
จริงเหรอ
ใช่ ค่ะ <laughs> นั่นแหละใช่ค่ะ
เออ
ก็ค่อนข้าง happy เลยคือแบบเห็นพี่อุ้มมีความสุขมากอะ
อันนี้จริงๆพอเขาเริ่มคุยอย่างเงี้ยเราได้อุ้มได้มาคุยกับเราไหมว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนว่าได้เปลี่ยนความคิดกันมีมั้ย
คุยตลอดเขาก็อัปเดตตลอดตั้งแต่เริ่มคุยเลยใครเข้ามาจีบเขาเขาก็เล่าให้นิวฟังหมดทุกคนแต่คนนี้ก็คือมาวินสุด นิวให้คนนี้ผ่านสุด
อ่ะไม่งั้นพี่ถามเมื่อกี้นิวบอกว่าทำให้พี่อุ้มกลับมายิ้มได้แสดงว่าที่ผ่านมาเขา
อืม ค่ะ จะยิ้มยังไงล่ะอื
เขายังเขายังไงเขายังไงตอนนั้นสภาพเขาอะจิตใจเขา
ม แย่มากค่ะก็คือแย่มากก็คือก็คือพอมาอยู่กรุงเทพก็คือมาอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกันเงี้ยก็ ก็ร้องไห้ตลอดก็เครียดก็คือเวลายิ้มเราก็รู้ว่ามันแต่ปากแต่ตาเขาไม่ได้ยิ้มอ่ะทุกอย่างมันไม่มีความสุขเลยแต่ตอนเนี้ยเขาก็เริ่มกลับมาแบบยิ้มได้อีกครั้งเริ่มเป็นตัวเองอีกครั้งเริ่มแบบกลับมาสวยอีกครั้งอืม
กลับมาเป็นพี่สาวเราที่เคยรู้จัก่
ใช ใช่เป็นพี่สาวเราในเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม
อืมแสดงว่าคนนี้คือเขามีผลต่อจิตใจ
อืม ใช่ น่ามีผล
อ่า
ไม่ได้บอกพี่ว่าไม่ได้ว่าจะมาพูดเนี่ยจะโดนด่าไหมเนี่ย
ไม่พอย้อน ไม่ไม่ไม่ย้อนกลับไปย้อนกลับไปเมื่อกี้เราบอกว่าจะพาไปเข้าคอร์สอะไรนะ
อ๋อก็พวกคอร์สเรียน
อ๋ออยากให้เข้าสังคมอยากให้เออเออ
ใช่เข้าสังคมคือ ไม่ได้จะหาแฟนหรืออะไรคือได้มีสังคมใหม่ๆ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะตอนแรกเขาอยู่เชียงใหม่เขายอมตัดทุกอย่างยอมทิ้งทุกอย่างทิ้งแบบเออเพื่อนทุกอย่างไปอยู่ที่นู่นใช่แล้วเขาก็ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรเลยพอเขากลับมาเราก็อ่ะมาเธอจะมานั่งเครียดอยู่คนเดียวไม่ได้แล้วเธอต้องแบบ
อ่า แม่บ้าน อ่า
move on เหมือนตอนฉัน
อืม
move on
อืมอะไร อะไรที่
แต่ตอนนี้คือแซงฉันไปแล้วจ้า
อ่า อะไรที่นิวรู้สึกว่าเขายิ้ ได้เต็มปากเต็มตาตาเป็นประกายเพราะอะไรสัมผัสได้ว่าเขา
เพราะอะไรเหรอคะ อ่ะหนูดิดด้วยหนึ่งดิสนี่คือแบบเป็นพลังใจที่แบบดีมากเลย
อืมอืม
อืมเวลาพี่อุ้มเศร้าเลยดิสนี่ก็จะแบบมานิวที่นิวเห็นนะคะก็จะมากอดมามีไม่ต้องเสียใจนะมามีเสียใจอยู่หรอแบบพี่อุ้มยิ้มมามียิ้มหรอแต่เหมือนยิ้มเหมือนมามีร้องไห้มามีสู้ๆนะอะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นพลังใจอ่ะ
รู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
รู้เด็กเขารู้อะค่ะใช่แล้วก็บวกกับ อ่ะครอบครัวด้วยแล้วก็ ใครสักคนเป็นวิตามินซีใจเข้ามาอย่างเงี้ยเออก็ใช่ทุกอย่างมันก็เลยดีขึ้น
เติมเต็มให้สดใส แล้วเราอ่ะ
มีมีมีวิตามินซียังไง พี่นิวเลย
เอาทำไมอย่าพูดเลยนิวเคลียร์
ดูช็
ทำไม
นิวนิว
อตเร็ว
ไม่บอกว่ามีสื่อมานี่ <laughs> ก็
นิวเลิกรักเลย
ก็มีคนที่มาวินเหมือนกันเฮ้ยมาวินเหมือนกัน
วินแค่ไหนวินแค่ไหนวินเท่าพี่อุ้มไหมหรือว่าพี่อุ้มวินไปก่อนแล้ว
คนละแนว คนละแนวเออ
แต่ว่า top เราเรา top เท่าพี่อุ้มไหมคะของเรา
จริงๆของนิวก็คุยมา จะครึ่งปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่ แอบคุย
เออเออ
<laughs> ไม่รีบเปิดกลัว
เออแสดงว่าเราก็ไม่ได้ห่วงความโสดแล้ว
ใช่ ไม่เคยห่วงอยู่แล้วนะ <laughs> ก็คือไม่ได้ห่วงไม่ได้ปิดก็คือมีมามาคุยได้ค่ะ แต่คนที่คุยเนี่ยก็เอ้ยรู้สึกว่ามันคลิกสุด แต่ก็ขอแบบมั่นใจกว่านี้ก่อน เออ แล้วค่อยค่อยเปิดทีเดียว
ทำไมสุดท้ายพี่ถาม mindset ตอนนี้การมองชีวิตยังไงบ้างกับเรื่องความรักเรื่องลูกเรื่องครอบครัวในอนาคตตอนนี้นิวมองไง
mindset ตอนนี้เหรอ รักตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง อืม รักตัวเองกับลูกเป็นอันดับหนึ่ง อย่างอื่นที่เข้ามาถ้าไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ก็ตัดออกเลย รู้สึกช่วงนี้ตัดอะไรออกจากชีวิตง่ายมาก ใคร toxic หรืออะไรที่มัน toxic ก็คือตัดออกไปเลย ไม่แคร์แคร์แค่ตัวเราคนที่เรารักก็พอ
แสดงว่าชอบหลายคนชมว่าสองพี่น้องนี้สวยเหมือนเดิมสวยกว่าเดิมอีก
ชีวิตเราต้องไปต่อค่ะ เราต้องดูดีขึ้น
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ